ยังน่ะ ฮะ ใส่มองบ่ โอ้ พี่น้อง วิถีชีวิตอีสาน ตาจวบ ตาจวบมาทำอะไรเนาะ ตาจวบเนี่ย ตาจวบกับหลานชายมาเฮ็ดหยัง มาหาปลา น้ำบักฮวกพี่น้อง วิถีชีวิตคนบ้านเฮาก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ทางพุ้นก็ตกปลาตกเบ็ดอยู่ทางพุ้นก็ดี บรรยากาศยามก่อนตะวันแลง พุ้นนะ ประตูน้ำ อันนี้ประตูน้ำ ข้างหลังนั่นเป็นวัดมรุขนคร วัดพระธาตุมรุขนครเด้อพี่น้อง สาธุ สาธุเด้อ <laughs> บรรยากาศ บรรยากาศ มาเบิ่งตาจวบกับหลาน บ่ได้ อัน มองจักเซนฮะ มอง 7 เซนบ่ อันนี้บ่เฮือไปซื้อมา ซื้อแต่เหิงบ่ อ๋อ เบิ่งการลงข่ายตอกหมุด ลงข่ายพี่น้อง วิธีหาปูหาปลาธรรมชาติบ้านเฮาเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ <coughs> คนรุ่นใหม่เกิดมาเฮ็ดบ่เป็นเด้ เด็กน้อยรุ่นใหม่ๆ มันต้อง เนี่ย คือจั่งซี้เนี่ย เพิ่นมาหัดมาเฮียนไว้ วิธีการลงข่ายหาปลา ถ่ายทอดวิชารุ่นสู่รุ่น การหาอยู่หากิน ปลานำตอม่อมันบ่ซุ่มบ่หือ บ่ได้มาอ้อมตอม่อสั้น สั้นนั่นมักตุ้มเบิ่งบ่ บ่ อ๋อ ปลาปากปลาน้ำสิซุ่มเนาะ ใครเนี่ยแต่อันนั้นหมดแล้วเนาะ จอกแหน่หมดแล้ว ที่เห็นนี่แม่น้ำบางฮวกพี่น้อง เพิ่นลงข่ายดักปลา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวจั่งสิไปหาถ่ายบรรยากาศใหม่ๆ ให้เบิ่ง